สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ช่องคิริว TGD นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น game Tower ไม่ใช่ Tower ครับ เราจะอยู่ใน game skibi defense เราจะมาผ่านด่านที่บทที่ 5 ด่านที่ว่ายากที่สุดแล้วมาเริ่ม game ใหม่ แล้วจะมีตัวละครแนะนำก็คือแอตโตรัสคาเวล่าแมนอัลเกตสติกเกอร์แมนและก็ดาร์คสติกเกอร์แมนฟาร์มแล้วก็ดีเจสติกเกอร์มูเมน และก็ตัวนี้ขาดไม่ได้คืออัปเกรดไททันทีวีแมน และก็ซีซีเจนหรือไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่คุณครับ โอเค ผมจะมาบอกคือฟาร์มคืออัพให้เต็มทุกอย่างคือลดราคากับ boost เงิน อัพเต็มไปแล้วครับมันราคาถูก ต่อไปก็ แอตโตราคาเวลาใหม่นั้นไม่ต้องอัพเต็มก็ได้เพราะว่าเราซื้อมาใหม่ เราไม่ได้อัพเต็ม ต่อไปคือดีเจ อัพโอ้ยกดผิด ดีเจอัพสายนี่คือลดราคาหรือเพิ่มน้ำเมจครับไม่ต้องอัพโอ้หมื่นนะเพราะดีเจมัน stun ได้มันตัว stun นิดหน่อยมันก็หายมึนแล้วโอเค ต่อไปคือ อัปเกรดสติกเกอร์แมน เหมือนเดิมผมจะอัพลดราคาแล้วคุณไม่อัพก็ได้แต่ผมให้แนะนำอัพขั้น3แต่ผมอัพเต็มเพราะว่าตัวนี้ใช้บ่อยมาก ต่อไปตัวที่ขายไม่ได้คือด่านที่บทที่5คืออัปเกรดทีวีแมน คือ no ไม่ได้อัพเลยครับโอเค Secret Legend อยู่ตรงนี้โอเคแล้วก็ อัปเกรดให้ลดราคาเพราะ อัพให้ตามไปเลยไอ้ส่วนนี้ไม่ต้องอัพแล้วเพราะว่าผมก็จะ เก็บตังค์ไว้ก่อน เซ่เกนราคา 50,000 ลบค่า 50,000 ทองแต่ถ้าจะแล้วก็ อัปเกรดทีวีแมนก็ราคาน่าจะ 150,000 เกือบ 200,000 ของไอ้ตัวนี้แหละ ก็แพงหน่อย เช่นฟาร์มก็ราคาให้ น่าจะ500ครับ500ทองโอเค แอตโต้ราคาเป็นหมื่นแอตโต้ราคาเป็นแสนราคาเป็นแสน ราคาเป็นแสนครับและก็ดาร์ติเกอร์แมนราคาเป็น30,000คือผมก็บอกให้ว่า อัพให้เต็มไปเลยครับอัพเต็มให้หมดเลยดาร์คติเกอร์แมนอัพให้เต็ม และก็อันนี้ก็ราคาก็น่าจะ20,000แหละ200,000แหละครับโอเคผมพูดแล้วก็ขอไปด้วย โอเคเซฟก็แบบจากท่านนี้จบ และถ้าพูดว่าซิงเกิลดีเกตราคาเท่าไหร่น่าจะ 25,000โอเค แล้วก็ไปเริ่มเลย บทที่5เริ่มเลย โอเคถึงแมปแล้วก็เหมือนเดิมกด Z ดูเวลาก่อน มาสอนวางตัวเงิน โอเค อย่างแรกคือวางดีเจไปก่อนครับ วางดีเจไปก่อนครับโอเคแล้วก็วางตัวเงินสัก10ตัว โอเคแล้วก็ถ้าลดราคาก็อัพตัวเงินไป แล้วกด auto up เลยเพราะมันจะมีขึ้นอยู่ แล้วก็กดข้ามไป แล้วก็ได้เงินมาก็อัพดีเจต่อเลยครับ อัพดีเจอัพให้หมดเลยตัวเงินโอเค แล้วก็คูณ5อันนี้คูณ5หรือคูณ2คนที่คูณยังไม่ได้เติมโอเค มาลองเงินสักพัก วางดาร์คเกอร์แมนอัพขั้น2ไปเลย ถ้าคุณอัพตันแล้วก็จะแบกได้สบายหน่อย อัพตัวเงินอัพตันไปเลย โอเคเงินเครื่องก็อัพไปเลยตัวเงิน ดีเจก็อัพไปแล้ว กด auto up โอเค ชิวๆครับชิวๆแล้วอัพเอดาร์คเกอร์แมนอัพจนตาก็แบกได้อยู่ต้นเกม อัพไปต่อเลยครับโอเคตัวเงินตาลแล้ว ตา3ตัว เอาสื่อกินจะวางเลยครับครบ 5,000 แล้วโอเค แล้วก็อัพดีเจต่อเลย ไม่อัพเจคืออัพตันแล้ว อัพ auto เต็มหมด โอเคตรงใกล้จะเต็มแล้ว เราเงินสักพักก็อัพ โอเคแต่ละคือบอสแต่ละทีเขาจะกด stun หน่อยก็อดทนหน่อย เราไม่เป็นไรหรอกให้ stun 0.1 วิอัพดีเจตันแล้วก็รออัพตัวเงินได้เลย ตัวเงินตันแล้วอัพดีเจตันแล้วก็เหลืออัพ Dark Seeker Man ตายไปเลย max ไปเลย โอเคเศรษฐกิจก็อัพไปเลย คือด่านจะยากหน่อยสำหรับคนมือใหม่ แต่สำหรับคนที่เล่นก็มาฟังแล้วผมสอนเอา Dark Seeker Man วาง3 5ตัวไปเลยสิ ให้ครบ5ตัว โอเคแล้วก็กด auto เอาไม่หมดเป็นแบบนี้ครับแน่นอน เหมือนเดิมว่าอัพ auto ให้เต็ม ให้เต็มสัก4ตัวเพราะว่ามันด่านนี้ก็ยากก็คงยากหน่อยว่า skibi defense ก็ game มันเป็น game ที่ยากและบทที่5ก็ยากอยู่แล้ว ใช้ตัวแทนหรือเปล่าไม่ครับเพราะเอา Dark Seeker Man คุ้มสุดแล้ว อัพเต็มแล้วโอเค มันจะมีแอตโต้มาก็ตายไปแล้วตัวนึง ให้โดนกงกระโดด stun 0.1 เฉยๆแหละ พอเราอัพเต็มปุ๊บเราก็จะโดน stun น้อยลง เราเงินสักพักครับรอเงินก่อนรอเงินก่อน อย่าไปกลัวครับ โอ้โห ไอ้สัส ขอไว้ด้วย เสียงปืนของ game นี้โคตรดังจนสะดุ้งเลย ตายแล้ว เดินติดอีกโอ้ตาย แล้วโอเคอัพสิเกมถึงเลเวล3แล้วก็ถ้าถึงเลเวล4แล้วก็รอ วางตรงนั้นเลยครับวาง ลาดแอตโต้ได้เลย แม่งปืนโคตรเสียงดังขออภัยด้วยถ้าคุณเสียงดังก็ระวังเสียงด้วยล่ะครับเพราะว่า ปืนกู้ทอยเลยมันเสียงดังเกิน โอเค อัพไปเลยครับวาง แอตโตลาลิเซอร์ไปไม่ใช่ แอตโตลาคาเวล่ามันไปเลยครับ3ตัววาง3ตัวเลยอัพจน max ไปเลย เปิด auto max ด้วย โอเคเงินก็จะสูงแล้ว ก็อัพนั่นเลยรอ เงินอัพ ซีเฮเจนไปก่อนโอเคเงินมาแล้วก็อัพไปเลยอัพ max สุดแล้วก็ รอวางตัวนี้เลย เอาเกต สติกเกอร์แมน โอเค อัพให้มันสุดๆเลยครับคือผมอัพตันแล้วมันก็ได้เงินลดราคาสูงขึ้นหน่อย คือบวกกับดีเจกับบวกซีเกนก็ ซีเกนก็ลด25ดีเจก็ ดีเจลบแค่30ก็รวมเป็น55แล้วแต่ตัวละครที่ลดมาครับ โอเคมันก็จะตึงหน่อย เรากดสปีดคูณ5คูณ2มันจะนานหน่อย แน่นอนเสียงปืนแม่งก็ดังเกิน คือปืนคู่อ่ะไอ้คู่ทอเลตแม่งเสียงดังเกินนะเพราะว่า หนวกหูด้วย ยิ่งมีเยอะยิ่งเสียงดัง บอสดีแมนมาแล้ว เลือดเป็นล้าน ทอยเลต game skibi defense ก็เลือดมันเยอะแหละ โอเคครับรอตังเอานั่นมา เลยคนทอยแต่ถ้าไม่เฟลเขาจะพูดว่ากอลลี่ แต่ skibi defense เขาเรียกว่าเอาเกต ซินิมาแมนหรือทีวีแมนก็ได้แล้วแต่ผมเรียกแต่ทีวีแมนดีกว่า ซินิมามันลงมาลำโพง โอ้ไม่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  ไม่ โอ้ โอ้โหมันบั๊กโอ้ยติดบั๊กอีกตายแล้ว <laughs> ติดบั๊กขอไปด้วย จีแมนมาแล้วจีแมนร่างปลอม ข้อเสียแมนเลยคือมันจะมืดหน่อยครับถ้าจะเล่นบทที่5 <laughs> ถ้าเล่นกับเพื่อนก็เล่นได้แต่มันจะเลือดเยอะหน่อย รอเงินครับราคาของ เอาเกตทีวีแมนนั้นราคาตั้ง15 ล้าน <laughs> กว่าจะวางได้ต้องเลท game นู่น โอ้ตึงตึง ตึงแล้วตึงอีก มันโอเคเงินพอแล้ววางเลย แน่นอนจะมีแอนิเมชันด้วย วางตามเราอย่าไปกลัวครับ ทีวีแมนมาแบกแล้ว ไททันมาแบกแล้วครับคูณ5ไป แน่นอนครับไซทิสตัวแตก ไม่รอด ตูมก็สบายแล้วครับ ชิวๆกว่าจะ <laughs> ต้องรอก็เหล็กเกมกว่าจะเกิด คือมันก็คุมได้แต่ผมไม่คุมหรอกผมไม่เล่นไม่เป็น โอเคได้ 5,000 แล้วก็ โอเคสำหรับนี้ก็พอให้นี่ครับกับ game skibi defense ถ้าอยากกดถ้าจะดูดาวที่6ก็คงขอเวลาฟาร์มกว่าขอลาตะขายด้วย กดแชร์ด้วยนี่ลาไปก่อนสวัสดีครับ